สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ทาง BMC TV รายการ Lady and Family ตอน Zonta Academy by Zonta กรุงเทพ6 ค่ะ ดิฉันซอนเชี่ยน ถวิลวดีบุรีกุล อดีตนายกสโมสรซอนต้ากรุงเทพ6 และผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาสถาบันพระปกเกล้ามาพบกับท่านอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นตอนที่ว่าด้วยอนาคตของซอนต้ากรุงเทพ6กับความเสมอภาคระหว่างเพศ เพราะว่าเราได้นายกสโมสรซอนต้ากรุงเทพ6คนใหม่ค่ะคุณปัญจรี จุลไกรอานิสงส์ค่ะ ซึ่งเข้ารับตำแหน่งใหม่ ๆ เลยนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนก็ช่วยงานซอนต้ามานานเป็นซอนเชียนมานานนะคะ ก็ต้องสวัสดีค่ะท่านนายกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คราวนี้ นโยบายของสโมสรซอนต้ากรุงเทพ6ก็เพื่อส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศ ก็ตามเจตจำนงของการตั้งซอนต้าแหละค่ะ คราวนี้ต้องถามคุณปัญจรีว่าปีหน้าจะทำอะไร
อ๋อ
ปีนี้นะคะเป็นต้นไปอีก2 ปีค่ะ
ค่ะ ก็มองว่าเยาวชนเป็นรากฐานสำคัญของประเทศนะคะ ก็คิดว่า เป้าหมายของปีหน้าคิดว่าอยากจะ ไปทำให้เยาวชนเนี่ย ร่วมมือหรือว่ามีความร่วมมือในเรื่องของความเสมอภาคทางเพศ แล้วก็ฟื้นฟูวัฒนธรรมท้องถิ่น ให้รักษาอาชีพท้องถิ่นเอาไว้นะคะว่าการทำมาหากินก็ไม่ต้องทิ้งถิ่นฐานอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ค่ะก็นั่นก็คือเรื่องของการพัฒนาศักยภาพนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เพื่อสร้างรายได้ด้วยตอนนี้เรามาดูเรื่องของความเสมอภาค
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่คุณปัญจรีทำมาด้วยนะคะ ก็คือเป็นผู้ประนีประนอมประจำศาลแล้วก็เคสที่คุณปัญจรีเข้าไปช่วย เพื่อนำมาสู่การแก้ปัญหาความขัดแย้ง แล้วก็เกิดความสุขของทั้งผู้ร้องและผู้ถูกร้องเนี่ยคุณปัญจรีอาจจะเล่าให้ฟังถึงเคสที่ผู้หญิงเป็นผู้ถูกร้อง
ค่ะ
หรือผู้หญิงเป็นผู้ร้องค่ะ
ค่ะก็จะขออนุญาตยกตัวอย่างของ แรงงานนะคะ ก็ แม่บ้านเนี่ยบางทีแบบว่าทำงานหลายปีแล้วนะคะสูงอายุแล้วทำงานหลายปีแล้วแล้วก็บางครั้งก็ถูก ให้ออกหรือว่าต้องออกอย่างนี้ใช่ไหมคะ งานที่จะไปทำใหม่เนี่ยก็อายุเยอะแล้ว ก็จะหางานลำบาก
ค่ะ
ทีนี้ก็บางครั้งก็มาเรียกร้องในส่วนค่าชดเชยบ้างค่าตอบแทนบ้างค่าอะไรที่ยังขาดอยู่เนี่ย
เขาถูกให้ออกใช่ไหมคะ
บางครั้งถูกเลเอาออกบางครั้งก็ลาออกมาไม่มีงานทำอย่างเงี้ยนะคะก็
โอ้ค่ะ
เราก็ต้องแบบ พูดคุยให้เขาได้ในสิ่งที่เขาได้ร้องมา
เขามาร้องเขามาฟ้องศาลหรือยังไงคะ
ใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเงินชดเชย
ตามกฎหมายแรงงาน
ตามกฎหมายแต่ว่าในเรื่องของกฎหมายแรงงานหรือศาลแรงงานเนี่ย ทุกเคสเลยนะคะจะต้องเข้ามาสู่การไกล่เกลี่ยก่อนถึงจะไปสู่ขั้น การพิจารณาของกระบวนการของศาลเพราะฉะนั้นถ้าเรามาอยู่ในขั้นของไกล่เกลี่ยเนี่ยถ้าไกล่เกลี่ยได้ทั้งสองฝ่ายก็ ชนะด้วยกันทั้งคู่ค่ะไม่ต้องมีใครแบบแพ้มีชนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือทั้งผู้ร้องและผู้ถูกร้องต้องมาเจอกัน
ต้องเจอกัน
แล้วก็คุณปัญจรีก็ทำหน้าที่เป็นผู้ประนีประนอม
ใช่ค่ะ
ให้เขาตกลงกันได้
ใช่ค่ะ
มีที่ตกลงกันไม่ได้ไหมคะ
มีค่ะมีเยอะค่อนข้างเยอะที่ตกลงกันไม่ได้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะต้องทำตามกฎหมายแรงงานทุกอย่างนะฮะแต่บางครั้ง ก็สามารถหยุดได้ก็คือพอใจตรงนี้ก็โอเคแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็อย่างน้อยเนี่ย ประสบการณ์ของคุณปัญจรีที่ทำงานช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่เป็นผู้หญิงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในการเข้าถึงความเป็นธรรมเนี่ยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่นายกสโมสรซอนต้ากรุงเทพ6ดำเนินการมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ มีกรณีอย่างอื่นที่น่าสนใจอีกไหมคะที่น่าจะเรียนรู้
ในเรื่องของความเสมอภาคทางเพศเนี่ยนะคะ
ค่ะ
บางทีก็ถูกมองข้ามแต่สำหรับตัวดิฉันเองเนี่ยคิดว่าความเสมอภาคสำคัญค่ะเพราะการทำงานอะไรต่างๆเนี่ยเราจะไม่น่าจะต้องแบ่งว่าคนนี้เป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้ ก็ การที่เขามีสิทธิ์ก็เหมือนกับเพศที่แท้จริงของเขาก็ควรจะได้รับหรือว่าในเรื่องของ ผู้สูงอายุผู้พิการหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะควรจะได้รับสิทธิ์ในส่วนที่เขาควรจะได้
ค่ะ
ความเกิดความเป็นธรรม ในสังคมอย่างเงี้ย
แล้วเคสที่คุณปัญจรีเจอเคยเป็นผู้ไกล่เกลี่ยเคยพบกับเรื่องของ กลุ่มเปราะบางพวกนี้บ้างไหมคะ คนพิการหรือ
ยัง
เยาวชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ถึงขนาดตรงนั้นนะคะว่า คนพิการเนี่ยยังไม่เคยเข้ามาร้องถึงตรงนี้แต่สำหรับผู้สูงอายุเนี่ยที่ถูกออกหรืออะไรอย่างเงี้ยจะมีบ้าง
อ๋อค่ะ
แล้วก็จะมีคดีของคดีอาญามั่งแพ่งมั่งในศาลต่างๆที่เกี่ยวข้อง
อืม อาญาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอะไรอะคะ
อาญาก็จะเป็นเรื่องของสัญญาบ้างหรือว่า ความผิดที่อาญาที่ยอมความได้ถ้ายอมความไม่ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องของ
อืมค่ะ อาญาที่ยอมความได้เช่นอะไรคะ
กรณีของสมมุติว่าเราขับรถชนเขาแล้วมีปัญหา
อ่าค่ะ
เรียกร้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าก็สามารถคุยกันได้ในส่วนหนึ่งอ่ะมันก็จบไปแต่ในส่วนของที่เป็นความผิดของรัฐผู้เป็นผู้เสียหายเนี่ยก็ต้องดำเนินตามไปตามนั้น
ค่ะ เพราะบางอย่างมันยอมความกันไม่ได้แล้วไกล่เกลี่ยก็ไม่ได้ด้วยในกรณีเช่นฆ่ากันตาย
ใช่ อันนั้นไม่ได้เลยค่ะ
แล้วก็ข่มขืน
อันนี้ก็ไม่น่าจะ
ไม่น่าจะได้นะคะ
ได้ไม่ได้
ถูกข่มขืนถูกทำร้ายเนี่ยแล้วจะไปประนีประนอมยอมความโดยอีกฝ่ายหนึ่งไม่ติดคุกหรือไม่ถูก ทำลงโทษ ด้วยกระบวนการนี้คงไม่ได้
จะคุยได้ก็ในเรื่องของเรื่องแพ่งเท่านั้นเองในเรื่องอาญาไม่น่าจะได้ไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือเรื่องของประสบการณ์ของนายกสโมสรซอนต้ากรุงเทพ6คนใหม่นะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนายกคนใหม่ของเราก็กำลังเรียนปริญญาเอกทางด้านสันติศึกษาลองเล่าให้ฟังหน่อยว่ากำลังจะทำวิทยานิพนธ์เรื่องอะไร
ก็เป็นวิทยานิพนธ์ที่จะไปพัฒนาเยาวชน
ค่ะ
ให้เป็นเยาวชนวิถีใหม่ที่มีจิตอาสา
ค่ะ
ในเรื่องของการเข้ามาช่วยสังคมพัฒนาถิ่นกำเนิดของตนเองไม่ต้องทิ้งบ้านทิ้งเรือนมาแล้วก็พัฒนา
ค่ะ
ในชุมชนของตนให้เข้ากับ สภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้ดูแลครอบครัวด้วยอะไรด้วยประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ เห็นว่าจะไปทำที่ต่างจังหวัด
ใช่ค่ะ
ที่ไหนอะฮะ
ที่กาฬสินธุ์ค่ะ
ค่ะ
พอดีที่กาฬสินธุ์เนี่ยเป็นชุมชนหนึ่งที่ได้เข้าไปมีโอกาส ทำเกี่ยวกับ ก่อสร้างสถานปฏิบัติธรรมนะคะศาลาปฏิบัติธรรมแล้วก็เป็นศาลาอเนกประสงค์ไปด้วยขณะนี้ก็เจ้าหน้าที่อบต.หรืออะไรพวกนี้เขาก็มาใช้ศาลานี้ด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ชาวบ้านทั่วไปก็ได้ใช้ปฏิบัติธรรมพระสงฆ์เองก็ได้ใช้
อืม
ก็เลยคิดว่ามีความผูกพันแล้วก็ได้ไป เกี่ยวกับนักศึกษาผู้ใหญ่ที่เป็นผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็ไปได้ ถ่ายทอดความรู้ในบางเรื่องหรือว่าเณรน้อยที่บวชเณรภาคฤดูร้อนก็ได้ไปพูดเรื่องธรรมะเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยให้เณรน้อยฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีความผูกพันแล้วก็คิดว่าเยาวชนที่ยังไม่มีงานทำไม่มีที่เรียนเนี่ยเราคิดว่าเราน่าจะต้องลงไปพัฒนาเขา
ค่ะ ค่ะ ก็มีทั้งหญิงทั้งชาย
ใช่ค่ะพัฒนาเขาเด็กในชุมชนเนี่ยเอาเป็นแบบอย่างเอาเป็นตัวอย่างเราก็จะพาเขาเข้ามาดู สิ่งต่างๆในกรุงเทพในเมืองเนี่ยดูว่าดูแล้วเอากลับไปพัฒนาบ้านตนเองประมาณนั้น
ค่ะ ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่คุณปัญจลีจะเอามาทำในนามสโมสรซอนต้ากรุงเทพ6 ด้วยนะคะซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่จะพัฒนาศักยภาพของเยาวชน
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่คุณปัญจลีทำอยู่ก็คือ การเป็นผู้ประนีประนอมซึ่งมีแรงงานผู้หญิงสูงวัยถูกเลือกปฏิบัติโดยการให้ออกจากงานก่อนวัยที่ก่อนจะครบวาระที่เขาควรต้องออกนะคะคือให้ออกก่อนเนี่ยแล้วสุดท้ายไม่ได้รับการชดเชยตามกฎหมายแรงงานอันนี้ก็คือสิ่งที่ดำเนินการอยู่นะคะคราวนี้ ซอนต้ากรุงเทพ6จะทำอะไรนอกเหนือจากที่พูดมาแล้วเนี่ยเห็นว่ามีเรื่องผ้าคุณปัญจลีมีความรู้เรื่องผ้าอีกนะคะเพราะว่าจบการศึกษา แรกๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องของ textile นะคะเรื่องของผ้าเลยนะคะก่อนที่จะมาเป็น ผู้ทรงคุณวุฒิเกี่ยวกับเรื่องผู้ประนีประนอมในศาลนะคะ
ใช่ค่ะก็จบเรื่องสิ่งทอนะคะเรื่องสิ่งทอตัวเองก็ทำสิ่งทออยู่ด้วยก็จะไปหาความรู้เพิ่มเติมแล้วก็คิดว่ากาฬสินธุ์เนี่ยจะเป็น
ค่ะ
ผ้าไหมที่มีชื่อ เราก็คิดว่าเมื่อส่งเด็กๆเข้ามาหรือว่าเราได้ให้ความรู้กับเด็กๆในเรื่องสิ่งทอในเรื่องผ้าเนี่ยอาจจะไปพัฒนาหรือประยุกต์ใช้เป็นต้นว่าการออกแบบเนี่ยฝีเย็บอะไรพวกนี้นะคะเขาสวยนะคะ
ค่ะ
แต่จะติดขัดในเรื่องของสไตล์ที่ยังไม่ได้เข้ามาสู่แบบแฟชั่นจริงๆเราอยากได้เสื้อแบบเป็นแฟชั่นด้วยได้ฝีเย็บสวยๆอย่างนี้ด้วยเราจะทำยังไงก็คิดว่าจะส่งเสริมเด็กจะพัฒนาเด็กตรงนี้โดยเอาองค์ความรู้สิ่งทอที่ตนมีเนี่ยลงไปถ่ายทอดให้เด็กๆประมาณนี้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะอ๋อดีมากเลยนะคะ
ก็จะ คิดว่าจะขอความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยที่จบมาด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนั้นก็คือเรื่องของคุณภาพของผ้าด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนเรื่องของการออกแบบก็คงจะมีผู้ทรงคุณวุฒิเรื่องการออกแบบเข้าไปช่วยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะไปพัฒนาศักยภาพของเยาวชนผู้หญิงแล้วก็ ผู้หญิงในพื้นที่ของกาฬสินธุ์นะคะซึ่งมีชื่อเสียงในเรื่องของผ้าแพรวานะคะผ้าไหมแพรวา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ผ้าไหมใช่ผ้าไหม
ซึ่งราคาแพงมาก
ใช่ค่ะ
แล้วนี้จะทำยังไงให้สามารถใช้ประโยชน์ได้เพราะว่าผ้าแพรวาเราก็ไม่กล้าซื้อนะแพงมากเลยแล้วก็ซื้อมาแล้วก็ไม่ค่อยได้นุ่งผ้าถุงไม่ค่อยได้เอามาห่มเนี่ยจะทำอย่างไรให้
ใช่ ใช่
ดูแล้ว คนทั่วไปก็ใช้ได้แล้วก็ซื้อหาได้อันนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายมากนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คุณปัญจรีจะไปทำยังไงฮะเป็นให้ชาวบ้านเขาทำได้เอง
ใช่ค่ะเอาเด็กๆเนี่ยอย่าทิ้งถิ่นฐานให้รักษาวัฒนธรรมตรงนี้ไว้แล้วเอาองค์ความรู้ใหม่ๆที่ทางมหาวิทยาลัยน่าจะช่วยเราได้ก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนะคะก็จบมาจากที่นี่แล้วก็ที่นี่ก็มีเรื่องของการออกแบบมีเรื่องของการสอนทำธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยก็คิดว่าเด็กๆพวกนี้น่าจะมีโอกาสถ้าเขาสนใจนะคะ
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่น่าสนใจกลุ่มหนึ่งอยู่ที่อำเภออะไรนะคะ
อำเภอกำมะลาไสย
ค่ะ
นะคะชุมชนบ้านเหมือนแอ
ซึ่งตรงเนี้ยเขาทอผ้าอยู่แล้วหรือเปล่า
บางส่วนมี
ฮะ
ค่ะ
แล้วเขาใช้วัตถุดิบจากที่ไหน
ก็ส่วนใหญ่เป็นในท้องถิ่นนะคะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือพื้นที่ที่คุณปัญจรีจะลงไปทำงานแล้วก็ ภายใต้การสนับสนุนของสโมสรซอนต้ากรุงเทพ6ด้วยนะคะซึ่งปีนี้เป็นปีที่คุณปัญจรีจะต้องเข้ามารับงานหนักแล้วนะคะ
ค่ะ
<laughs> นั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายมากแล้วนอกจากนี้เนี่ยคุณปัญจรีอยากจะฝากอะไรถึง
ค่ะ
ผู้ชมทางบ้านในเรื่องของการทำงานเพื่อส่งเสริมความเท่าเทียมความเสมอภาคระหว่างเพศของซอนต้าเรานะ
ค่ะก็ความเสมอภาคทางเพศนี่สำคัญนะคะเราต้องให้ความสำคัญกับเด็กๆรุ่นใหม่เยาวชนรุ่นใหม่ที่จะพัฒนาตนเองให้รักถิ่นฐานให้กลับไปได้อยู่ดูแลครอบครัวอะไรได้ไม่คนทิ้งกันนะคะก็คิดว่าจะไปส่งเสริมในส่วนตรงนี้เราต้องพัฒนาจากเด็กๆขึ้นมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพัฒนาศักยภาพเป็นหลักเลยนะคะเพื่อที่จะให้มีความเสมอภาคเพราะถ้าเราไม่พัฒนาศักยภาพของเขาแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายเขาถูกเลือกปฏิบัติ
ใช่ค่ะ
ด้วยเหตุแห่งเพศเพราะเข้าไม่ถึงโอกาสทางการศึกษาแล้วก็การพัฒนาสมองของตัวเองนะคะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่พวกเราพยายามค่ะเราซอนเชี่ยน
ใช่ค่ะ
ที่ทำงานเพื่อประโยชน์ของสังคมเนี่ยก็ดำเนินการมาโดยตลอดนะคะ ค่ะคราวนี้เราลองมาพูดกันถึงเรื่องของ สันติศึกษานะคะเพราะคุณปัญจรีเนี่ยกำลังเรียนเรื่องสันติศึกษาอยู่แล้วก็ใช้ประสบการณ์จากสันติศึกษาในเรื่องของการแก้ปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นรวมทั้งความขัดแย้งที่ต้องเอาคดีเข้าสู่ศาลด้วย
ค่ะ ค่ะ
คุณปัญจรีลองบอกสิคะว่าสันติศึกษาศึกษาอะไรและเอาไปใช้ประโยชน์ได้ยังไงคะ
ค่ะ สันติศึกษานะคะก็ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการจัดการความขัดแย้งนะคะว่าศึกษาถึงสาเหตุวิธีการจัดการความขัดแย้งโดยใช้หลักธรรมเข้ามาช่วยนะคะซึ่งเราเรียกกันว่าใช้หลักพุทธสันติวิธี หลักตรงนี้เนี่ย อริยสัจสี่ของพระพุทธองค์ที่ได้ตรัสรู้มาในเรื่องนี้เนี่ยนะคะเราก็เอาหลักอริยสัจสี่เนี่ยมาประยุกต์ใช้นะคะว่าในเรื่องของนิโรธในเรื่องของทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยเราเอามาประยุกต์ใช้ได้อย่างไรซึ่งถ้าเราพูดตรงเรื่องของหลักธรรมปั๊บบางทีบางคนฟังแล้วจะรู้สึกว่าโอ้มันยากจังมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เอามาประยุกต์ใช้ให้กับปัจจุบันเนี่ยทุกข์ก็หมายความว่า ปัญหาที่เราเกิดขึ้นอย่างผู้ที่เข้ามาสู่คดีการไกล่เกลี่ยเนี่ยเราก็จะบอกเขาว่าปัญหาของเขาก็คือทุกข์ตัวนี้กำลังเกิดขึ้นเนี่ย เกิดขึ้นเพราะว่าเราไปทำอะไรมาก็ไปถึง ทุกสมุทัยนะคะก็คือสาเหตุแห่งทุกข์เนี่ย ปัญหาที่เขาเกิดขึ้นเนี่ยเขาได้ทำอะไรมาในอดีตจึงเกิดปัญหานี้ขึ้นเพราะว่าอะไรใช่ไหมคะ พอไปถึงตัวนิโรธเนี่ยก็เป็นแนวทางที่เราจะแก้ไขเราจะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้เนี่ยแก้ไขได้อย่างไรก็ใช้แนวทางของการเมื่อมีวิธีเรารู้แล้วว่าเหตุมาจากอะไรไปแก้ไขตรงนั้นมีวิธีใดบ้างเมื่อคิดว่ามีวิธีใดบ้างแล้วเนี่ยก็ไปสู่มรรคนะคะมรรคก็คือลงมือทำเลยลงมือแก้ เมื่อรู้แล้วว่าอันนี้ผิดอันนี้ไม่ถูกเราจะแก้ด้วยวิธีนี้ซึ่งมรรคเนี่ยก็จะแยกไปอีกนะคะในมรรคเนี่ยก็จะมีมรรคมีองค์8ก็คือเรื่องของ แยกเป็น3หมวดคือไตรลักษณ์นะคะ ศีลสมาธิปัญญาแยกเป็น3หมวดนะคะตรงนี้ก็จะมีเรื่องของเช่นว่าดำริชอบ วาจาชอบอะไรสิ่งต่างๆแบบเหล่านี้นะคะก็เราเมื่อเรามีทางออกแล้วรู้วิธีแล้วก็เอามรรคแปดเนี่ยมาประยุกต์ใช้ว่าเราจะไปแบบไหนถ้าเราไปหมิ่นประมาทใครเขาก็ด้วยวาจาไม่ชอบเนี่ยเราจะกลับยังไงเราจะมีวิธียังไงแก้ไขยังไงอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็จะกลับมาสู่การพ้นจากทุกข์ก็ปัญหาตรงนี้ก็จะหมดไป
ค่ะ อันนี้คือที่ตัวเรา
ที่ทั้งผู้ถูกร้องหรือผู้ต้องหาด้วยถ้าเกิดคดีเนี่ยเราก็จะใช้หลักเนี่ยมาประยุกต์ใช้นะคะบางทีถ้าเราพูดว่าอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยคนเริ่มงง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราแปลงมาเป็นว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือทุกข์ วิธีแก้ก็คือสมุทัยคิดว่าเราผิดเรื่องอะไรสาเหตุเรื่องอะไรใช่ไหมคะแล้วก็มีวิธีแก้ยังไงนิโรธเนี่ยมีแนวทางแบบไหนที่จะแก้แล้วก็ลงมือแก้ ทุกข์ก็จะหายไปประมาณนี้ค่ะ
ค่ะอันเนี้ย ความสันติก็จะเกิดแต่ว่า
สันติภาพก็จะเกิด
มันไม่เกิดสันติ
ค่ะ
เพราะเหตุอะไร
ส่วนใหญ่ก็จะรับไม่ได้กับสิ่งยังไม่เข้าใจในสิ่งที่ทุกข์ที่ตนมียังไม่ยอมรับในสิ่งที่ตนทำว่าฉันไม่ผิดนะฉันไม่ใช่นะก็ต้องใช้วิธีว่าความจริงเราต้องอยู่กับความจริงความจริงเท่านั้นที่จะทำให้เราพ้นทุกข์
ค่ะ
ทำให้เรา ตัดปัญหาต่างๆได้ค่ะ
ซึ่งสิ่งนี้คุณปัญจรีได้เอามาใช้ในตอนทำหน้าที่เป็นผู้ประนีประนอมแต่นี่มันมีความแตกต่างระหว่างคำว่าไกล่เกลี่ยกับประนีประนอมนะ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยความหมายมีนิ่งเดียวกันเลยนะคะแต่ส่วนใหญ่คำว่าไก่เกลี่ยเนี่ยมักจะใช้ ในพรบ ข้อระงับข้อพิพาทของกรมคุ้มครองสิทธิ์นะคะพรบในปี 2562 ก็จะใช้คำว่าไก่เกลี่ยแต่สำหรับในศาลแล้วเนี่ยก็มักจะใช้ว่าผู้ประนีประนอม แต่จริงๆแล้วมีนิ่งเดียวกัน
ค่ะ
แต่เขาจะแยกใช้กันเหมือนว่าถ้าไก่เกลี่ยนะจะรู้ได้ว่าอ๋ออย่างพรบนี้นะ ผู้ประนีประนอมก็คือผู้ที่ไกล่เกลี่ยอยู่บนศาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผู้ประนีประนอมคือทำงานบนศาลแต่ไก่เกลี่ยเนี่ยไม่ต้องทำงานบนศาลนะ
ค่ะ ค่ะก็เป็นตาม
ไก่เกลี่ยที่ไหนก็ได้
พรบ2562ตามของกรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ
ค่ะซึ่งอาจารย์ถวิลวดีมักจะเข้าใจไปว่าไก่เกลี่ยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ บางครั้งบางเรื่องมันไก่เกลี่ยไม่ได้นะคะบางเรื่องเนี่ยไก่เกลี่ยแล้วคนที่เสียผลประโยชน์ก็มี
ค่ะ ค่ะ
เพราะมันอาจจะไม่ใช่วินวินหรือชนะชนะเสมอไปแต่ก็ยอมรับ
ค่ะ
หรือถูกให้ยอมรับ
ใช่ค่ะ ถ้าเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยหรือเข้ามาสู่ไม่ว่าจะนอกศาลหรือในศาลเนี่ยนะคะก็คือจะชนะทั้งคู่เพราะว่าผู้คู่ความเนี่ยจะเป็นผู้เลือกทางออกเองก็เราพอใจอย่างนี้ทางนี้ก็พอใจอย่างนี้ก็มาหาจุดตรงกลางร่วมกันได้แต่ถ้าขึ้นสู่กระบวนการศาลแล้วเนี่ยจะมีผู้หนึ่งแพ้ผู้หนึ่งชนะแน่นอนค่ะ
มันก็ไปเข้าสู่กระบวนการที่ไม่ต้องใช้ศาลเป็นผู้ตัดสินจะดีกว่าอันนั้นเป็นสิ่งที่คุณปัญจรีพยายามทำอยู่นะคะ
ดีกว่าดีค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์กับทุกคนแต่นี้ทำยังไงถึงจะไม่ต้องให้ไปถึงตรงโน้นไม่ต้องให้เกิดเคสที่จะต้องไปไกล่เกลี่ยกัน
ใช่ค่ะ เราต้องยอมรับความจริงต้องอยู่ที่ตัวเองรู้ว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิดสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำอย่างนี้ค่ะแต่มันยากนะคะอาจารย์มันยากแต่ก็เราก็จะต้องไปที่เยาวชนเนี่ยค่ะปูพื้นให้เขารู้ให้เขาอยู่กับความจริงตรงนี้ให้ได้วันนี้
ซึ่งตอนเคสที่ไปไกล่เกลี่ยมาเนี่ยมีเคสที่เป็นเยาวชนไหมคะ
ไม่มีค่ะเพราะว่าเยาวชนจะขึ้นกับศาลเยาวชนและครอบครัว
อ๋อเขาจะไปทางโน้น
ค่ะต้องไปทางโน้นแต่ต้องมีนักจิตอะไรพวกนี้เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยแต่อันนี้จะเป็นของเรื่องของผู้ใหญ่อะค่ะ
ค่ะ ส่วนใหญ่ผู้ที่มาเข้าสู่กระบวนการนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายมากกว่ากันนะฮะ
อ๋อจะพอๆกันนะคะพอๆกันค่ะ
แล้ววัยประมาณ
วัยก็เลยจากผู้ใหญ่ไปแล้วถ้าเป็นคดีอาญาเนี่ยบางทีมีเรื่องยาเสพติดเนี่ย ก็จะเป็นวัยผู้ใหญ่ตอนต้น
แล้วยาเสพติดยังจะมาไกล่เกลี่ยอะไรอะฮะ
เยอะ ก็ไม่ไกล่เกลี่ยค่ะเป็นเรื่องของคลินิกที่จะบำบัดจิตของเขาเรียกว่าคลินิกจิตสังคมในซึ่งอยู่
อืม ค่ะ
under ของศาลอาญานะคะก็พวกนี้จะมารายงานตัวเนี่ยก็จะต้องเข้ามาเพื่อให้เราเนี่ยได้พูดคุยกับเขาให้เขารู้สึกสบายใจขึ้นว่าโอเคเราสบายใจแล้วเราจะไม่ไปทำผิดอีกต่อไปประมาณนี้ค่ะเป็นหน้าที่หลักของคลินิกจิตสังคมเลยค่ะค่ะ
ค่ะ ซึ่งคลินิกจิตสังคมนี้ก็เป็นประโยชน์นะคะ
ใช่ค่ะ
นั้นเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาความขัดแย้งโดยสันติวิธีแล้วก็การช่วยเหลือประชาชนโดยทั่วไปด้วยซึ่งคุณปัญจรีเนี่ยกำลังทำงานอยู่ในตรงนี้แล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในฐานะที่เป็นนายกสโมสรซอนต้ากรุงเทพ6คนใหม่เนี่ยนะคะก็คงจะเอาแนวคิดนี้มาใช้ประโยชน์
ค่ะ
ที่จะช่วยพัฒนาศักยภาพของประชาชนโดยทั่วไปรวมทั้งเยาวชนเพราะว่าคุณปัญจรีเนี่ยสนใจเรื่องเยาวชนเป็นกรณีพิเศษค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
วันนี้รายการ Lady and Family ทาง BMC TV นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนดิฉันซอนเชี่ยนถวิลวดีบุรีกุลแล้วก็
ค่ะ ปัญจรีย์ จุลไกรอานิสงส์ค่ะ
ค่ะเราสโมสรซอนต้ากรุงเทพ6นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ Zonta Academy by Zonta กรุงเทพ6จะกลับมาพบกันใหม่ค่ะในโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ